วันนี้เตรียมส่งมอบเป็นตัว ATIV Premium สีขาวมุกนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ต Drive S นะครับรอบคัน สวัสดีครับ ผม A นะฮะที่ปรึกษาการขายนะครับ บริษัทโตโยต้าสงขลานะฮะสาขาสำนักงานใหญ่นะครับที่หาดใหญ่ไหนฮะก็เตรียมรถส่งมอบนะครับอีกเช่นเคยครับอีกหนึ่งคันนะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมความสวยงามเบื้องต้นนะฮะของชุดแต่ง Drive S รอบคันคันนี้นะครับ ไปดูกันครับว่ามีความสวยงามขนาดไหนไปครับ มาครับเดี๋ยวจะพาชมครับในส่วนของตัว ATIV รุ่นพรีเมียมคันนี้นะฮะ ก็คันที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นตัวพรีเมียมสีขาวมุกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ต Drive S นะครับรอบคันนะฮะ แต่งเป็นแบบ 5 ชิ้นนะครับรวมสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะพามาชมเบื้องต้นนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเหมือนอย่างที่บอกว่าเป็นออปชันของตัวท็อปนะฮะ ก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้องมองรอบคันให้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับก็จะเสริมในส่วนของตัวสเกิร์ตแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Drive S นะครับหรือว่า Drive 68นะฮะ ก็จะมีทั้งชุดเนี่ย5ชิ้นนะครับก็จะมีสเกิร์ตหน้านะฮะ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวสปอยเลอร์ข้างหลังด้วยนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสริมนะครับในเรื่องของตัวชุดสติกเกอร์นะครับให้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับก็คือเป็นโลโก้ Drive S นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะฮะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ จะมีโลโก้อยู่นะครับตรงนี้ ก็จะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดกับสีดำนะฮะ ก็ดูแล้วเนี่ยมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาชมด้านหลังนะครับคันนี้นะครับทำการตกแต่งในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์นะครับฟิล์มให้รอบคัน เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังของตัว ชุด Drive S ตัวนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะเป็นท่อคู่แบบนี้ นะครับ แล้วก็มีโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับคำว่า Drive S ตรงนี้ นี่ ก็เผื่อว่าให้ คนที่ติดตามเพจนี้อยู่นะครับดูเป็นแนวทางนะฮะการตกแต่งนะครับเผื่อว่ากำลังสนใจนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูสปอยเลอร์นิดนึง นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ จะรูปทรงคล้ายๆกับปีกค้างคาวนะฮะจะไม่ใช่แบบ แนวตรงไปเลยนะครับตรงนี้ ก็จะมี รอยหยักตรงนี้นะครับ ก็เผื่อว่าดูไว้เป็นแนวทางกันนะครับในส่วนของพวก ชุดตกแต่งนะครับเผื่อว่าท่านใดนะครับที่กำลังสนใจเนี่ยสามารถติดตามเพจไว้ได้เลยนะฮะ เพราะว่าเพจ A เนี่ยต้องบอกเลยว่า แต่งกันหลายคันมากนะฮะ อยากแต่งแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ ปรึกษาได้นะฮะมีงบเท่าไหร่สามารถคุยกันได้นะครับอยากได้แบบไหนนะครับในการออกรถ ทักมาคุยกันนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ลงรายละเอียดออปชันของตัวรถนะครับเพราะว่าก็มีกันทั่วอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เอก็มีการทำรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็จะเป็นแบบ รีวิวก่อนส่งมอบนะครับให้ดูว่าส่งมอบเป็นรุ่นไหนยังไงตกแต่งยังไง ก็เดี๋ยวเราพบกันครับคลิปต่อไปนะครับส่งมอบเป็นรุ่นไหนอีกนะฮะ สำหรับตอนนี้นะครับก็ เจอกันอีกครั้งนะครับคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ